ปรากฏว่าลงไปแล้วอ่ะไม่มีเอ้ยเลี้ยวขวาเฮ้ยไปไหน เฮ้ยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายบนสวน
สวัสดีครับ วันนี้หลอนเล่าขานจะมาเล่นต่อประโยค คุณชอบเลขอะไร
21
21ประโยค เริ่มเลย
มีวันหนึ่ง ได้มีชายคนหนึ่งขับรถในหมู่บ้านหนึ่ง
ระหว่างนั้นเนี่ย ที่ผู้ชายเขาขับ รถวนหมู่บ้านไปเรื่อยๆเนี่ย เขาก็ เห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มอยู่ตรงหน้าสอง
แต่ชายคนนั้นทำท่าทางลังเล
อืม
และยังไม่แน่ใจว่าคืออะไรกันแน่ เขาเลยเปิดประตูรถแล้วลงไปดูสาม
เชีย
ปรากฏว่าลงไปแล้วอ่ะไม่มีเอ้ยเลี้ยวขวาเฮ้ยไปไหน เฮ้ยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายบนสวนปรากฏว่าลงไปแล้วเนี่ย ไม่เห็นใครเลย ก็เลยกลับขึ้นมาบนรถ แล้วก็ขับต่อไปวนที่สวนสี่
พอขับวนไปได้เรื่อยๆ เริ่มรู้สึกว่าเหมือนมีอะไรนั่งอยู่ข้างหลัง
อืม
ห้า
เขาก็เลย มองไปที่กระจกหลัง ปรากฏว่า เห็นใครก้มหน้าอยู่ก็ไม่รู้ หก
แต่ด้วยความที่วันนั้นเขาได้นอนมาน้อยเกินไป เขาก็เลยคิดว่าตัวเองน่าจะตาฝาดแน่ๆเขาก็เลยไม่เก็บไปใส่ใจอะไร
เป็นตาผ้ามัวนิดๆ
อืม
อืม
จนไปถึงเส้นทางหนึ่ง เจ็ด